มานี่ขา นี่มีนม ว้าว หยิบมาหน่อยสิคะ หยิบหน่อย หยิบคนไหนก็ได้ หยิบออกมาเลย อ่า แล้วลองเขย่า เขย่าเลย ผสม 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 <laughs> อีกหน่อยเร็วแล้วสวยแล้วสวย <laughs> อีกอีกอีกว้าว เปลี่ยนสียัง
ทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะลาส่เบอรี่
อา ใช่ เป็นสตรอเบอรี่ แล้วเราต้องลองชิม มาเลย เดี๋ยวคุณพ่อเปิดให้ โอเคไหม
อีกอันหนึ่ง
อ่ะเขย่าเลย ปึ๊บ นี่เปิดแล้ว เอาละ กินเลยลูกเขย่าแล้ว
อร่อยมากค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ